สวัสดีพี่น้อง สวัสดีค่ะ มามาพี่น้องนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นรสต้มยำเด้อพี่น้องนี่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นรสต้มยำนะพี่น้องนี่นะคะ ถั่วตำเองเด้อพี่น้อง ถั่วตำเอง อร่อยอร่อยเลยพี่น้อง ยังแซ่บมาม่าเด้อเส้นมาม่านะจ๊ะเส้นมาม่าพี่น้อง ตุ๋นไก่ไป2 ชั่วโมงเนี่ยพี่น้อง ไม่แซ่บให้มันรู้ไปเลยพี่น้องหมูเจ้า <coughs> ไม่แซ่บให้มันรู้ไปนี่มาเตะการคอใบบุรีรัมย์เลย ถ้ามันบ่แซ่บนี่พี่น้อง ป๊าดน่องไก่ แล้วก็ปีกไก่น้อยพี่น้องนี่ chicken wing นะพี่น้อง ตุ๋นเปื่อยๆมันยังสิแซ่บพี่น้อง ใส่บักพริกอันผงละเด้อพี่น้องใส่ไม่เยอะพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้พี่น้องมันเจ็บท้องพี่น้องกินในสิ่งที่เฮากินได้พี่น้องเฮาเจ็บท้องเฮาก็อย่าไปกินมันพริกนั่นน่ะ เออ บอกไผบอกเจ้านั่นแหละพี่ใบ เออ <laughs> มันเผ็ดหูอยู่ว่ามันเผ็ดยังไปกินมันอีก อร่อยหมู่เจ้า โอ้ย อันเส้นมาม่านี่ใช้มาม่ารสต้มยำเด้อพี่น้องโอ้บ่แม่นมาม่าหมูสับเด้อพี่น้องนี่ใส่ถั่วเยอะๆนะคะเพื่อนๆอร่อยอร่อยพี่น้องเมนูเมียฝรั่ง ซดน้ำให้เบิ้งซดน้ำให้เบิ้ง มันแซ่บแล้วก็มันกินแซ่บพี่น้องเอ้ยไก่มันยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ไก่มันยังฮ้อนอยู่เดี๋ยวค่อยกินน้ำมันก่อนเด้อ นี่ปีกไก่พี่น้อง มันฮ้อนเฮ้ยเปื่อยอยู่เด้อพี่น้องเปื่อยเปื่อยต้ม2 ชั่วโมงบ่เปื่อยให้มันรู้ไปพี่น้องไม่เปื่อยให้มันรู้ไปเนี่ย ปีกไก่นี่ มันอร่อยจังซี่จังซี่ฮู้อร่อยจังฮู้นะคะลำแต้ๆนะคะ very yummy อร่อยอร่อยมามาเว้าหลายยายหังหิวข้าวเด้ พี่น้อง ใครไม่มีอะไรกิน เมนู ใครนึกบ่ออก มื้อนี้สิกินอิหยังดีพี่น้อง นี่นะ คิดฮอดต้มไก่เด้อพี่น้อง มีปีกไก่ มีตีนไก่ก็มาตุ๋นใส่กันโลดพี่น้อง แซ่บคือเก่า แซ่บคือเก่า อร่อย